ตัวแค่ไหน ก็ไม่มีทางอยู่ร่วมโลกกับเมียหลวงได้หรอก
เรียกได้ว่าถ้าหากจะต้องพูดถึงผู้หญิงที่ชื่อเจี๊ยบพิจิตราแล้วล่ะก็ ในความคิดของใครหลายคนที่ติดตามผลงานของเธอมาโดยตลอด ก็คือนักแสดงสาวมากความสามารถที่วางตัวดีและช่วยเหลือสังคมอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งฝีมือการแสดงของเธอก็ไม่เป็นสองรองใคร นับได้ว่าเป็นนักแสดงคุณภาพของวงการบันเทิงไทยอีกหนึ่งคนเลยนะคะ อีกทั้งยังทำให้เหล่าแฟนๆต่างพากันติดอกติดใจ กับฝีมือการแสดงเจ้าตัวกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยในครั้งนี้เจ้าตัวได้คัมแบ็กพร้อมรันวงการบันเทิงอีกครั้งกับการแสดงในบทบาทของนางร้ายแนวพีเรียดย้อนยุคในเรื่องรอยรักรอยบาป จนทำให้หลายคนต่างพากันปรบมือรัวๆกับความร้าย จนพากันด่ากันแซดกับฉากไวรัลหลายฉาก ก็ต้องบอกเลยว่าเข้าถึงบทบาทขนาดนี้ไม่ปังก็คงแปลกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งคุณระย้าจะเปิดโหมดเลเวลความร้ายไปถึงระดับไหนกันนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ด้วยบทบาทและการแสดงในครั้งนี้ของนักแสดงสาวอย่างเจี๊ยบพิจิตตาที่เธอได้กลับมากับบทบาทของนางร้ายอย่างคุณระย้า ซึ่งเป็นบทที่เด่นที่สุดของเรื่องก็ว่าได้ โดยหลังจากที่เจี๊ยบไปแคสตัวละครเรื่องนี้มา ก็เรียกได้ว่าสอบผ่านฉลุยอย่างไม่มีข้อกังขาเลยทีเดียว เพราะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์และจริตที่ใกล้เคียงกับเจี๊ยบโสภิตนภาชุ่มพานีที่เคยได้แสดงไว้ในเวอร์ชั่นก่อน ซึ่งในเวอร์ชั่นนี้จะเห็นได้จากละครเลยว่า ทางผู้จัดอาจจะกำลังพยายามปูพื้นฐานของเรื่อง ให้เห็นถึงชีวิตก่อนหน้าคุณระย้าว่าเธอนั้นเป็นลูกคนหนูที่อยู่ในศีลธรรมมาโดยตลอด แต่สิ่งที่ค่อนข้างสะดุดนั่นก็คือ จุดเริ่มต้นของความร้ายกาจของคุณระย้า จากคนที่เคยทำบุญใส่บาตรนั่งร้อยพวงมาลัยทุกวัน แต่อยู่ๆวันหนึ่งกลับกลายเป็นคนที่ร้ายในทันทีทันใด หลังจากที่เจอทองเกลียวแผงฤทธิ์ใส่เพียงหนเดียว โดยเรื่องย่อของเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงยุคสมัยในรัชกาลที่ ห้า ซึ่งมีขุนวิสุทธ์แสดงโดยฟุกเกลิกพล ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนหนุ่มรูปงาม ร่ำรวยด้วยยศศักดินาและทรัพย์สิน มีทาสใต้อานัตปกครองนับหนึ่งร้อยคน หนึ่งในนั้นคือทองเกลียวที่แสดงโดยรันดภามันตะลัมพะ ทาสสาวพลาวเสน่ห์ลีลาเด็ด แต่นิสัยผงผาง เป็นเมียบ่าวที่ขุนวิสุทธ์สัญญาว่าจะแต่งงานด้วย แต่หลังจากที่ท่านขุนได้ไปราชการก็ได้พบรักกับคุณระย้า ซึ่งแสดงโดยเจี๊ยบพิจิตตา ลูกสาวคนสวยของเจ้าพระยาน้อย แสดงโดยวันชัยเผ่าวิบูลย์จนถึงขั้นได้ตบแต่งกัน หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันไปได้ไม่นาน ท่านขุนก็ได้เลื่อนขั้นเป็นหลวงวิสุทธ์และมีบ่าวอีกหลายคน ในขณะที่อิ่มแสดงโดยกุ๊กกิ๊กกชกร โดนหลวงวิสุทธ์บังคับขืนใจเป็นเมียเพิ่ม คุณระย้าจึงเกิดความแค้นใจเป็นอย่างมาก จึงเริ่มวางแผนให้เมียบ่าวอิจฉาริษยากันเอง โดยใช้สมุนไพรพิษเป็นเครื่องมือ คุณระย้าที่แซงทำเป็นคนใจดีมีเมตตา จึงทำให้ทองเกลียวตกหลุมพราง ในขณะที่อิ่มยังคงไม่เชื่อ และบอกทุกคนว่าคุณระย้าไม่น่าไว้วางใจ แต่ไม่มีใครเชื่ออิ่มสักคน ซึ่งในบทบาทของคุณระย้าที่เป็นที่หนึ่งมาตลอด มือถือสากปากถือศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจุดเริ่มต้นของความร้ายกาจภายในจิตใจลึกๆ ทำคนดูบางกลุ่มพากันออกมาพูดว่า หากได้มีการปูพื้นให้คนดูได้เห็น หรือว่ามีบทสนทนาพูดถึงสักหน่อยก็คงดี แต่ทว่าในช่วง อี พี แรกเริ่มก็แสดงให้เห็นในมุมความร้ายกาจของคุณระย้าเลย ซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะดำเนินเรื่องเร็วไปหน่อย แต่อย่างไรก็ตาม คนดูมักชอบตอนหลังหลังจากนั้นกันอย่างมากมาย และ feedback ตอบรับค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นตอนที่คุณระย้าถูกกวนประสาทและถูกกระทำหยามน้ำหน้าจากทั้งทองเกลียวและหลวงวิสุทธ์โดยหลายคนมองว่าตอนนี้ดูสมเหตุสมผลมากกว่าที่จะเปลี่ยนจากคนที่จิตใจดีอย่างคุณระย้ากลายเป็นคนที่มีจิตใจร้ายกาจโดยหากจะพูดถึงเรื่องการแสดงของเจี๊ยบพิจิตราสำหรับเรื่องนี้เรียกได้ว่าแสดงได้สมบทบาทสุดๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวิงอารมณ์ของคุณระย้าที่เล่นได้ร้ายแบบเนียนตาสุดๆแต่ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เรื่องนี้ได้ on air ไปได้หลาย อี พี แล้วทำเอาคนดูส่วนมากออกมาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นนางร้ายที่เล่นแล้วเกลียดไม่ลงเลยจริงๆอีกทั้งคนดูยังช่วยส่งเสริมให้นางร้ายร้ายมากขึ้นกว่านี้อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่คุณหลวงจะเอาเมียมาเพิ่มแล้วล่ะก็ทำเอาหลายคนออกมาคอมเมนต์กันอย่างพร้อมใจกันเลยว่าอย่าไปยอมค่ะคุณระย้าคุณระย้าร้ายกว่านี้ได้อีกค่ะอีฉันจะอยู่ข้างคุณระย้าค่ะนอกจากนี้เจี๊ยบยังได้กล่าวอีกว่าสำหรับตัวละครนี้สนุกดีนะคะเราเป็นคนเล่นยังสนุกเลยซึ่งเจี๊ยบรู้สึกว่าคนจะไม่ได้เห็นบทบาทของเจี๊ยบแบบนี้สักเท่าไหร่ซึ่งตัวละครนี้เขาค่อนข้างคิดซับซ้อนมากเป็นคนที่เจ้าวางแผนทำเองด้วยหรือว่าใช้คนอื่นบ้างซึ่งมันเป็นบทที่ท้าทายมากมีความเป็นสายเสี้ยมสายปั่นปั่นให้คนนั้นคนนี้ทะเลาะกันทำให้ทุกคนรู้ว่าอยู่ในโอวาทของเราด้วยความที่หน้าตาของเราดูเรียบร้อยน่าเชื่อถือทุกคนเลยคาดไม่ถึงว่าเราจะร้ายเจี๊ยบขอฝากละครเรื่องรอยรักรอยบาปด้วยนะคะไม่ใช่เจี๊ยบคนเดียวที่ทำงานเต็มที่ทางทีมงานทุกคนเองและนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจและทุ่มเทกันสุดตัวกับละครเรื่องนี้กันมากๆค่ะเรียกได้ว่าร้ายกาจได้สมมงจริงๆไม่ใช่แค่เจี๊ยบที่คาดไม่ถึงกับบทที่ตัวเองแสดงออกมาแต่คนดูหลายคนต่างก็พากันทึ่งกับการแสดงของเจ้าตัวกันอย่างมากมายเลยทีเดียวโดยความร้ายกาจของคุณระย้าจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนั้นโปรดรอติดตามละครเรื่องรอยรักรอยบาปไปพร้อมกันได้เลยค่ะ